พบกันอีกเทปครับ
ครับผม
ไอศครีม
หลังจากที่รอคอยกันมาแสนนานเปิดรายการมารู้สึกน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่าเลยเพราะว่ามีคนหน้าโหดๆ2คน
นมนะ ครับ ครับ
ซึ่งตอนแรกจะมีน้องน้ำหวานซาซ่า
ติดธุระนิดหนึ่งครับ
ธุระครับ
เดี๋ยวใครไม่มา
แล้วมึงมาทำไมเนี่ยพี่เอ
น้องพี่เอาสัญญามาเลยวางอยู่ในรถเนี่ย
ทำไมเอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาทำอะไร
เอาจับน้องหวานเซ็นสัญญาไง
เอาเขาตกลงเซ็นกับพี่เหรอ
คุยกันเรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอ
ตกลงน้องน้ำหวานไม่มา
ไม่ได้มาครับ
เดี๋ยวพี่ขอรถตู้ทีมงานกลับเลยดีกว่า
ครับครับครับเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่จะรีบไปไหน
จะรีบไปไหนแล้ว
ฮะ
จะรีบไปไหน
โอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูฟังพวกมึงก่อนกูไม่รีบแล้ว
อยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวอยู่ก่อนไม่รีบแล้วว่าไงมีอะไรพูดมาเลย ว่าไงมีอะไร
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน
อ่า
ฮะ
ประวัติเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นโรงแรมที่มีอายุกว่า50ปีครับและปิดทำการไปได้แล้ว20ปีครับในสถานที่แห่งนี้นะครับมีผู้หญิงมาทำงานทั้งเป็นโรคตายแล้วก็ตายไปเองจากถูกการทารุณกรรมแล้วก็มีที่ถูกฆาตกรรมตายด้วย และมีหญิงสาวที่หน้าตาดีๆครับคุณผู้ชมก็จะมีเจ้าที่เจ้าทางครับมาขอร่วมหลับนอนจนเขาอยู่ไม่ได้ครับประวัติน่าสนใจไหม
ประวัติน่าสนใจดี
ครับโอ้โห อยู่กัน2คนได้ใช่ไหม
ฮะ
งั้นผมกลับดีกว่า
เฮ้ยเดี๋
เดี๋ยวจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนล่ะ
ยวมึงจะไปไหนโอ้
อยู่ก่อน
ยจะรีบไปไหน
นานๆทีมา เปิดแก๊สไว้ลืมปิด
ไม่เป็นไร
ไม่รู้จักห้องกุญแจสำรองมี
เดี๋ยว
มึงอะอยู่นี่
ไม่ต้องเลยอยู่เลย
เฮ้ยใจเย็นดิพี่เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูลืมจ่ายค่าแท็กซี่
อยู่เลย เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้เชี่ยแท็กซี่ยืนรอข้างหน้าอยู่
โอ้เดี๋ยวกูไปจ่ายให้
คุณผู้ชมครับครั้งนี้อาจจะเป็นการมาท้าพิสูจน์การมาลองของและอาจจะพบมวลสารพลังงานอะไรอยู่ก็เป็นได้ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ชั้น2ของโรงแรมครับและห้องนี้ครับมีประวัติเล่าว่าประตูเปิดทิ้งไว้ครับ
ครับ
และแม่บ้านก็มาปิดครับปึ้ม แล้วทีนี้แม่บ้านก็เดินหันหลังไปปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาถีบประตูให้มันเปิดออกอย่างนี้ห้องเป็นอย่างนี้สภาพเป็นอย่างนี้ไม่มีทางครับที่ลมจะเข้ามาได้ครับ
อ่า
และข้างบนห้องนี้จะเขียนว่าเตี๋ยวหวังฉาไหลเศร้า
ฮะ
เตี๋ยวหวังฉาไหลเศร้า
นี่คนจีนนี่
คนจีน
โอ้ยังหูนี่เขาเรียกอะไร
เฉียวไหว
โอ้อะไรนะ
เฉียวไหว
เฉียวไหวมันมั่วแล้วเนี่ย
เอาโทรศัพท์เข้า
ฮัลโหลอะไรนะครับ บอกพี่เอมา
อะไรมารับโทรศัพท์และต้า ได้เข้าไปอยู่ในห้องนี้เพียงคนเดียวต้าอาจจะพบมวลสารพลังงานอะไรบางอย่างอยู่ ก็เป็นได้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้
อะไรครับต้า
ล็อกจริงเลยเหรอ
จริงครับ
ไม่มีอะไรมาเลย
ไม่มีอะไร
ผมก็นึกว่าจะมีอะไรไม่เห็นจะมีอะไรเลย
แต่เดี๋ยวไอ้ที่ไม่มีอะไรคือเหงื่อมึงแตกต้า
มันร้อน
มันร้อนใช่ไหม
มันร้อน
เหงื่อมึงแตกไง
โอ้ย
พี่ว่าไปห้องอื่นดีกว่าไป
เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นดีกว่าครับว่าจะพบอะไร คุณผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับเป็นชั้น 3 ครับ ประวัติมีอยู่ว่า ตรงนี้นะครับเป็นที่รกร้างแต่มีเสียงผู้หญิงครับ เรียกร้องความช่วยเหลือครับ ซึ่งทั้งที่ไม่มีคนแล้วก็ยังรกร้างอยู่อย่างนี้ครับ แล้วพี่เอว่าไงบ้างครับ เป็นอย่างนี้ดูหน้าพี่
พี่ไม่ไหวแล้ว
ทำไมพี่
พี่ขอไปรอข้างล่างดีกว่า
ทำไมอะฮะ
ไม่เถอะยืมตังค์
ยืมตังค์
คนอื่นกลับก็ได้พี่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก่อน
น้องน้ำหวานเนี่ยถ้าเซ็นเนี่ยสร้างเงินให้พี่ได้อีกเยอะเลย
ใช่ ใช่สร้าง
อยู่ด้วยกันก่อนบ้าง
โอ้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 พี่จะไม่ไหวก็ห้องนี้แหละ
ทำไมครับพี่ทำไมครับ
ไฟลุกเลยเมื่อกี้
อยู่ๆกางเกงพี่เอสุพัชลาไสยได้เกิดลุกไฟขึ้น อาจจะมีพลังงานหรือมวลสารอยู่ ก็เป็นได้
มึงจุดชัดๆเมื่อกี้
เอางี้ดีกว่าคุณโจ๊กครับ
ครับ
ให้พี่เอเนี่ยมีโอกาสได้ส่งสารถึงน้องน้ำหวาน
หน่อย
โชว์ไปเลยว่าเด็กเด็กเด็กในสังกัดที่กำลังดังเป็นดาวรุ่งตอนเนี้ยมีใครบ้างเอาเป็นพวกนักร้องบ้างดีกว่า
นักร้อง
แบบว่าเห็นเขามีประกวด AF The Star Thailand Got Talent
แน่นอน
พี่ไปสอยใครเข้าสังกัดมาบ้าง
สอยมาแล้วพี่เซ็นมาแล้ว
ใคร
ครับ
น้องพุทธน้องพุทธ
โอ้ยลีโอพุทธ
น้องพุทธเดชอุดมอ่ะ
โอ้โหมึงเอามาทำเหี้ยอะไรล่ะครับมึงเอามาทำอะไรครับ
แล้วตอนนี้เป็นยังไง
บ้างครับ
พอเซ็นกับน้องพุทธเสร็จ
จะสอนให้น้องเขาท่องกอไก่อยู่ตอนเนี้ย
เอาเหรอไม่ได้สอนร้องเพลงเหรอ
แม่งพูดยังไม่ชัดเลยพูดพี่
โอ้
พูดยังไม่ชัดเลย
ทางฮิปฮอปมีใครบ้างฮิป
ฮิปฮอปมีเลย
โอ้โห
เพิ่งเซ็นมาไม่กี่ชั่วโมงนี่
ดังๆใน YouTube เลยป่ะ
ใช่
โอ้ยอิวสลิก
อิวสลิก
แรปเอกเนี่ย
โจโจโจแรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใหม่
ไอ้ยาชิมิฮี ลีดี
กลับเข้าเรื่องเราดีกว่า
นี่ครับชั้น 3 ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวพี่เวียนหัวเป็นอะไรไม่รู้
เป็นไรยาดมไหม
เวียนหัว
ยาดมไหม
ไม่รู้มวนอะไรกัน
ดมหน่อยดมหน่อย
เดี๋ยวไม่เป็นไรปล่อยมันไอ้นี่ก็ต่อ
เติมน้ำยา
แม่งติดไหลเข้าสมองเลยนะ
เข้าเรื่องของเราเลย
เอาเรื่องของเราดีกว่าคุณผู้ชมครับ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะซ้ายมือของผมเนี่ยครับเป็นเขาเรียกห้องเสมียนเป็นห้องเก็บตังค์ครับ และขวามือของผมครับ ยังมีใบอะไรแปะไว้อยู่ และตรงนี้ครับคุณผู้ชม มีกระจกและหวีครับ ซึ่งเราจะให้พี่เอสุพัชลาใสหวีผมตอนกลางคืนครับ
ถ้าพี่เอไม่อยากจะหวีผมเดี๋ยวผมใช้มือผมตบให้ผมมันเข้าทรงได้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว
อะไร
หวีอยู่ไหนหยิบหวีมาดู
เชิญนะพี่ และนี่พี่เอสุพัชลาไสย ได้หยิบหวีมาเพื่อทำการหวีต่อหน้ากระจกในเวลาช่วงวิกาลอาจจะพบมวลสารพลังงานอยู่
โอ้โจกโอ้ ตาโอ้โดนผมไม่เป็นก้อนเลยไม่เป็นก้อนเลยโอ้โจ๊กตา โอ้ไม่โอ้ไม่ผม
ไม่อะไรครับพี่
นะให้เกียรติพี่บ้างเถอะนะ
ไม่ใช่พี่
มานะ
อันนี้สปอนเซอร์เรา
สปอนเซอร์
จำเป็นต้องมีรอนสัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวมึงไปตัดใช้ในนั้นก็ได้ไม่ต้องเกี่ยวเนี่ย
นี่ผู้มีพระคุณนะ
กูให้ โอ้ คุกเข่าไหว้มันยังจุดคิดดู
นี่ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับ เป็นห้องเสมียนคือเรียกง่ายๆคือห้องเก็บตังค์นั่นเอง และยังมี ลูกผู้หญิงนะครับ อยู่
โอ้ยตา ไปหยิบของเขามาทำไม
มีสองลูก
สองลูก
พี่เอ
พี่เอ
อะไร
เอากลับบ้าน
ฮะ
เอากลับบ้าน
จ้าของของเขาไว้อยู่ของเขาเถอะนะ
เอาไว้ตั้งหัวเตียง
หัวเตียงไหว้
ผมแวะไปบ้านพี่เอมาแล้วบ้านห้าฤดูหัวเตียงนี่ว่างเลย
เดี๋ยว
เอาใส่
ไม่เป็นไรพี่ว่าพี่จะเอารูปพ่อไปวาง
ไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เอาไว้ในที่ของเขานะ
ไปจะเอาไม่เอา
ไม่เอา
เอาไหมจะเอาไหม
อาจารย์จะเอา
แล้วไปแล้วไป
สะพายเดี๋ยวเราจะเข้ามาข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ฮะอะไร อะไร
ฮะ
จะหยิบไปไหน
จะหยิบมาดู
จะถือไปไหน
จะจิบมาดู
หยิบมาดูโอเคแล้วไปแล้วไปแต่เบาๆจะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
อย่าทะลึ่งหิ่ง เดี๋ยวมาตบให้กิ้งกระเด็นกระดอนแหมอิจฉาดิ
นี่
อิจฉาโอ้
นี่ครับ โช่วงนี้เป็นหวัดช่วงนี้เป็นหวัด
ทะลึ่งหิ่งเฮ้ยคิดได้ไงวะ
อันนี้กูมีเหมือนกันเพิ่งเจอเมื่อกี้
ทำไม
เป็นหวัดครับ
ทำไมเป็นหวัดยังไง
เดี๋ยวจาม พี่เอมีอะไรเล่นไหม
มียัง
นี่มึงกลัวกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
กลัวแล้วพี่กลัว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 มากครับ เดี๋ยวเราจะไป
ตบสะปวดคิ้วเลย
เดี๋ยวเราจะไปห้องอื่นกันครับว่ามีอะไรครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ และห้องต่อไปเป็นห้องพักคนงานที่มีคนงานอยู่กันหลายสิบชีวิต โจ๊กต้าและพี่เอสุพัชลาไสยจะเข้าไปสำรวจดูว่ามีอะไรอยู่หรือไม่อาจจะพบพลังงานบางอย่างอยู่ ก็เป็นได้
ห้องนี้มีของเด็ดอยู่
ครับห้องนี้มี
นี่ จะช่วยดันให้
ได้
เรื่องนี้พี่ถนัด
มีอะไรครับพี่
ขึ้นไปโจ๊กขึ้นไปอีกไป ขึ้นไปดิลูกขึ้นไป
เดี๋ยวโอ้ยแทนที่มึงจะห้ามมึงก็เคิร์ฟตาม
กูชอบ
ไป
คุณผู้ชมครับ และนี่เป็นของเก่าที่เก็บมานมนานกว่า50 ปี มีน้องกุมารและรูปคุณยายอยู่ เขาอาจจะพบมวลสารพลังงานอะไรบางอย่างอยู่ ก็เป็นได้
คุณผู้ชมครับ
ครับ
ห้องต่อไปที่เรากำลังจะเข้าไปสำรวจนะครับ
เป็น
เรียกได้ว่าเป็นห้องที่มีคนตายเยอะที่สุด
เงียบก่อนเป็นไร
เป็นไรพี่
เป็นไร เป็นไร
พี่เจอ
อะไรนะ
เจอผีเหรอพี่
เจอผีอ่ะพี่
พี่เหยียบขี้หมา
โอ้โหเหี้ยแล้วร้องซะน่ากลัวเลย
จะเอาขาออกเนี่ยโอ้ย
นี่ครับ
นี่ครับ
คุณผู้ชม
ระหว่างทางที่เราเดินมาครับส่วนใหญ่เขาบอกว่าจุดไหว้วิญญาณจะใช้ธูปดอกเดียวครับ
ครับ นี่ครับห้องนี้ครับ
ห้องนี้ครับทีเด็ดครับผม
ครับ
โดยประวัติครับแล้วก็คนที่อยู่แถวนี้เขาการันตีมาว่าห้องเนี้ย
ครับ
มีคนเสียชีวิต
ครับ
มากที่สุดครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยครับเราจะให้พี่เอสุพัชราใสนะครับเคาะประตูแล้วบอกเขาว่าพี่เอสุพัชราใสมาแล้วค่ะ
โอ้โห เอสุพัชราใสมาแล้วค่ะ
เขาขอเป็นแบบจังหวะสามชานิดนึง นิดนึงสามชานิดนึง เขาก็คือ
พี่เอสุพัชราใส มาแล้วค่ะ
พี่เอ พี่เอ พี่เอ
ขอเชิญทุกคนมาหน้าห้านหน่อยแล้ว
มา
เดี๋ยวมึงทำกันเป็นแพรเทคเลยเนาะ
และจากสักครู่นี้ที่พี่เอสุพัชราใสได้เคาะประตูเรียกวิญญาณ อาจจะพบมวลสารพลังงานอะไรอยู่ ก็เป็นได้
โอ้ โจ๊กตา
สปอนเซอร์เราพี่ tie-in บ่อยๆเขาจะได้สนับสนุนเราอีก
ประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วครับนี่ครับ ห้ามขีดเขียนครับแล้วห้องนี้ก็ไม่มีการขีดเขียนจริงๆครับ
อ่านตามผมมี3ภาษา
ครับห้ามขีดเขียนชี้หน่อยติชี้เช่าขีนาขันนั่นก็ดี You strike the right find the take it you bring it sting your bright on but tag it right your phone on the Z right your fun and night say right
จบตั้งนานแล้วจบยาวเหลือเกิน
เพลินเพลินดูซีนเอ็นบ่อย
เอาพี่เอบ้างพี่เอ
พี่เออ่าน
อ่าน
ยังไม่อ่าน
ยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้อ่าน
โดดสวาด้วยเนี่ย
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษ ไอ้ยี่นี่จะเข้าจีนตลอดเลยครับพี่มึงจะเข้าจีนอย่างเดียวเลยอ่ะ
พี่ว่าพี่อ่านไม่ไหวแล้วนะพี่อ่านยิ่งปวดหัวเข้าไปดูในห้องน้ำ
เดี๋ยวเข้ามาดูในห้องน้ำครับคุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้างครับ
เฮ้ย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 
อ้าวมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม
โอ้โห เอาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
เขาเรียกว่าความกำหนัดเนี่ยมันอยู่ทุกที่ครับของมุมโลกครับ
ของคนนี้ ทุกที่ครับ นะฮะ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนมันก็จะมีความกำหนัดแทรกซึมอยู่ในทุกสถานที่นะครับ
ครับ นงครานหน้าใหม่3คนเดินขวามา ส่งท้ายปีเก่า
โอ้โหนี่คือพล็อตเรื่องของเขาใช่ไหมครับ
พล็อตเรื่องของเขาครับพี่เอเปิดครับ
พี่เอ
ปังโอ้โห
โอ้ยผู้ชาย
บัง บังครับ
เป๊กเลยปะเป๊กเลยปะพี่
เป็นบังครับคุณผู้ชม
หนวดสวยมากเลยอ่ะขนหน้าอกลำไรลำไรด้วย โดมโดมติ๊กติ๊ก
อนันดา
อนันดา
โดม
โดม
ติ๊ก
ติ๊ก
อนันดา
อนันดาโดมติ๊ก
โดมติ๊กอนันดาโดมติ๊กอนันดาโดมติ๊ก
ใครก็ได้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 
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไม
ใจเย็นดิ
เดี๋ยวทำไมของมึงขึ้นเร็วจังเลย
ถ้าไม่ดูเอากลับไปฝากใครก็ได้ ฝากน้องชาย
เดี๋ยวเอาไปให้ณเดชน์
น้องชายจะได้ไม่ต้องเข้า Facebook แล้วเข้าเพจสมาคมนิยมสาวหึงแห่งประเทศไทย
เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปครับว่าจะมีอะไรครับคุณผู้ชม
นี่แอบใช้คอมพี่อะต้า
คุณผู้ชมครับและนี่เป็นการสิ้นสุดการสำรวจของบริเวณชั้น3โจ๊กต้ากำลังจะขึ้นไปในชั้นที่4ชั้นนี้รับรองครับคุณผู้ชมครับเฮี้ยนและอาจจะพบพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
ถึงแล้วก็ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเฮ้ย เฮ้ย
เอามา
โอ้โห